สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็ วันตรุษจีนเนาะ ก็ ทุ่มครึ่งวันนี้จะมี ลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น บิ๊กแมตช์หรือจะเป็นผีนอกกับโลงผุก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 9 เชลซี อยู่ที่ 10 นะครับ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนเชลซีเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 line up ลิเวอร์พูลวันนี้นะครับก็จะเป็น 4-3-3 ก็มีอะไรทรง หลังก็จะมีเทนต์โกนาเต้ โกเมส โรเบิร์ตสัน กลาง 3 เนี่ยจะมีเกอิต้า ฟาบินโย แล้วก็เตียโก้ หน้า 3 เนี่ยจะมีซาร่า นูนเยส แล้วก็กักโป คือ ถ้าดู line up อย่างนี้นะ กองหน้าลิเวอร์พูลจัดว่า อันตรายอยู่นะ กักโปไปเล่นซ้ายด้วยวันนี้ แล้วนูนเยสเป็นหน้าเป้าแต่ปัญหาก็คือ ความ เก้งเก้กังๆของนูนเยสนี่แหละที่แบบ ยิงไม่ค่อยจะตรงกรอบเท่าไหร่ <laughs> ส่วนกลาง3เนี่ยก็น่าเป็นห่วงฟาบินโยเนี่ยโรยลาไปเยอะ หลักๆเลยก็ต้องพึ่งเตียโก้คนเดียวเลย แล้วก็เกอิต้านี่ก็ไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายเท่าไหร่ กองหลังเนี่ยก็ โคนาเต้เนี่ยไว้ใจได้แต่โกเมสเนี่ย <laughs> อาจจะมีเลื่อนๆหลอนๆบ้างก็ต้องลุ้นกันครับ ส่วน line up ของเชลซีเนี่ย มาในแผน 4-2-3-1 โกยังเป็นเกป้าเหมือนเดิม หลังเนี่ยจะมีชาโลบา ซิลวา บาเดชิล แล้วก็ฮอล กลางรับ2เนี่ยจะมีกาลาเกอร์เป็นตัวไล่บอลนะ เป็นแบบพวก ball winning นะ กลางรับเนี่ยจะเป็นจอร์จินโญ่ กลางรุก3เนี่ยจะมีเมาส์ซีเยกแล้วก็ชูเวเมกา หน้าเป้าจะมีฮาแวร์ต ก็ใครเป็นแฟนเชลซีก็ลุ้นกันว่าวันนี้มูดิกจะ ได้ลงเป็นตัวจริงไหม หรือว่าจะ ลงเป็น super sub ในตำแหน่งริมเส้นซ้ายปีนี้คู่นี้เจอกันมา 3 ครั้งนะครับ เชลซีเสมอลิเวอร์พูล 2-2 เชลซีแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 1-0 แล้วก็เชลซีแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 1-0 ถ้าดูจาก line up แล้วนะว่ากันตามตรงนะ เหมือนกับผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเป็นรอง แต่แท็กติก ได้เปรียบ คือเชลซีอ่ะผู้เล่นดีแต่โค้ชกาก ลิเวอร์พูลเนี่ยผู้เล่นกากแต่โค้ชเก่ง เอาเป็นว่าคู่นี้ก็น่าจะ ทำอะไรกันไม่ค่อยได้แล้วกันครับเอาเป็นว่าเสมอกันไป 0-0 1-1 แล้วกัน